สวัสดีครับ พวกเรา The Mousses ครับ ก็สำหรับ G แรกของ The Mousses ครับ ก็จะคืออันนี้เองครับ
อ่ะ
เป็นสมุดที่ผมใช้เขียนเพลงตั้งแต่เข้าจินนี่ใหม่ๆนะครับ แล้วก็จะจดพวกสคริปต์วันที่มีงานนะครับวันที่ไปทัวร์ต่างๆ หรือว่าวันที่ตึกนัดพี่โปรดิวเซอร์นัดนะครับ ก็จะมีอยู่ในนี้นะครับ ลองลองเปิดดู
เดี๋ยวหาว่าเราโกหกครับ นี่ครับ
อ่านี่
ถ้าเกิดเราถ้าดูดีๆจะมีเนี่ยพวกเนื้อเพลงเห็นไหมครับ
ก็คือทุกอย่างที่ที่เกี่ยวกับวงอ่ะก็จะอยู่ในนี้หมดเลย เพราะว่าในช่วงนั้นเรายังไม่มีเป็นแบบ iPhone อะไรก็ยังไม่มีครับก็
อ๋อยังครับตอนนั้น
ก็ยังล้าสมัยนะก็ยังแบบว่า manual ก็จะจดกันในนี้ไว้ก่อน
ใช่
ครับ ก็เป็นบันทึกดีๆที่ผมยังเก็บไว้ถึงทุกวันนี้ครับอยู่จินนี่มาประมาณนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณสี่ปีได้แล้วครับ ตอนนี้นะครับ นับจากวันแรกที่เข้ามาตั้งแต่
สองพันน่าจะสองพันสาม สองพันสี่ สองพันสาม สองพันสี่ครับ ประมาณสี่ปีแล้ว ช่วงนั้นจะมี MySpace ช่วงนั้นกำลังบูม แล้วก็เราก็ลงเพลงไว้ใน MySpace ครับ พี่โน่ก็เห็นเพลงแบบที่เป็น อี พี อะไรเงี้ยครับ ที่ไม่สมบูรณ์ ก็คือเขาก็เห็นแล้วก็เห็นแวว แล้วก็เออ น่าจะเด็กพวกนี้น่าจะไปกันรอดนะ เออ ก็เลยเลยติดต่อมาทางผ่านทางแอร์ครับ แล้วก็ได้ไปพบปะคุยกับพี่โน่จนได้มาร่วมงานกับจีนี่จนถึงทุกวันนี้ครับผม ก็จะมีช่วงที่ที่ bad ก็มีก็อย่างเช่นรายการส่งเพลงไม่ผ่าน การที่เราทำออกมา
ออกมาแล้วแป๊ก
แล้วแป๊กหรือไม่ก็การที่เรียกแป๊กก็หมายถึงว่าแบบไม่ได้ผลเท่าที่คาดหมายอะไรอย่างนี้ครับผมเพลงไม่ดังมาก ส่วนที่ดีก็มีครับ ส่วนที่ดีก็คือเราได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน เกิดมาเราได้ใช้ชีวิตแบบนี้ที่ที่บางคนที่เขาอยากจะใฝ่ฝันอยากจะทำแบบนี้ อยากจะมีชีวิตแบบนี้ แต่ไม่ได้มีชีวิตแบบนี้มันก็มีหลายคนที่ที่อยากจะเป็นนี่ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีของพวกเราที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันครับผม
ฝากถึงพี่ๆ คือเราก็ถือเป็นวงรุ่นน้องนะครับ แล้วก็เราก็มีพี่ๆเขาเป็นไอดอลเนาะ
ใช่ครับผม
ฝากเล่นให้เรา
ไม่ไม่ใช่ครับก็คือฝากเป็นไอดอลให้น้องๆรุ่นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
อ๋อ
ก็ดูรุ่นพี่ในค่ายเป็นตัวอย่างครับ ให้เป็นไอดอลกันต่อไปครับ
แน่นอนครับ เพลง The Mousses แน่นอนครับ แล้วก็จะมีความพิเศษก็คือ คุณจะได้พบกับซิงเกิลใหม่ของ The Mousses นี
ที่รอคอย่กันมาแสนนานนี่
นี
โอ้ย
พูดดังนะเนี่ย
่
ต้องบอกว่าเราก็ไปได้ไปเล่นมาเยอะเหมือนกันประมาณหนึ่งเราก็เก็บประสบการณ์มาทำโชว์เราให้มันสนุกกว่าเดิมครับ
ใช่ไหมคนดี
พวกเรา The Mousses ครับผมและพี่ๆศิลปินเพื่อนๆศิลปินน้องๆศิลปินทุกคนครับอยากฝากครับผมวันจ่ายครับผมที่ลานหน้าพารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น ห้า นะครับผมจ่าย แปดร้อย นะครับผมได้บัตร Genie Fest มูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาท นี่เท่ากับซื้อครึ่งราคานะครับผมและทุกคนนะฮะได้ของที่ระลึกนะครับผมไม่ใช่ครับผิดครับที่ระล็อกนะครับผมแต่ว่าพันคนแรกนี่พิเศษกว่าครับผมได้ถ่ายรูปรวมกับศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับผมยังไงไปเจอกันนะครับพารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น ห้า นะครับผมชั้น ห้า แนะนำย้ำอีกว่าที่ชั้น ห้า นะครับผม
ครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆได้บัตรแล้ววันจ่ายนะครับ อย่าลืมมาวันเที่ยววันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ ที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีครับ กับคอนเสิร์ต Genie Fest สิบหก ปีแห่งความร็อกครับผม แล้วเจอกันครับ
ก็พร้อมใจ จะซื้อเธอคืนไม่ไป เท่าไรก็ยอม